สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek ครับวันนี้เราอยู่กับลำโพงนะฮะบลูทูธของ Xiaomi นั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้ที่ร้านเนี่ยก็มีขายอยู่นะฮะแล้วก็มีความสวยงามมากนะฮะคือหรูหรามากเลยนะฮะทางนี้นะฮะก็จะมีปุ่มนะฮะแล้วก็มีเอ่อรูเสียบ ยู เอส บี นะฮะแค่นั้นเองนะฮะข้างหน้ากันเนี่ยก็ลำโพงนะฮะไปเช็คมาแล้วนะฮะก็ลองฟังดูเมื่อคืนก็เป็นลำโพงแบบคู่นะฮะก็คือเสียงออกซ้ายขวานะฮะ right left แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ข้างหลังนะฮะเป็นพลาสติกแบบ ด้านๆนะฮะเป็นพลาสติกเป็นเป็นสีขาวแบบด้านๆนะเป็นพลาสติกด้านแข็งๆนะฮะไม่ใช่ยางนะฮะดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะง่ายนะฮะเช็ดออกได้สบายนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังดีกว่าฮะเราจะใช้ตัว BlackBerry Passport เนี่ยนะฮะในการที่จะต่อบลูทูธนะซึ่งเวลาต่อบลูทูธก็ง่ายมากๆฮะเราก็เปิดก่อนฮะเปิดอย่างนี้ นี่ครับแล้วเราเปิดนะฮะเราก็เปิดอย่างนี้ จึก เปิดแล้วนะฮะพอเปิดก็ดังตืดดๆนะฮะแล้วมันก็จะเริ่มกระพริบนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะต่อเข้าบลูทูธไปนะฮะ ง่ายมากฮะเข้าที่มือถือคุณนะฮะ setting แล้วก็ต่อดื้อๆเลยนี่นะฮะก็ถ้าต่อไว้แล้วก็เพียงแค่คุณเปิดเครื่องก็จะต่อเข้าอัตโนมัติทันทีนะฮะอ่ะเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะเสียงของมันนะฮะก็เท่าที่ฟังเมื่อวานนี้บอกก่อนนะเผื่อใครที่แบบว่าเอ่ออาจจะแบบได้ยินจากกล้องแล้วคือคุณเข้าใจไหมว่าได้ยินจากกล้องมันก็ไม่มีทางที่จะแบบ เหมือนได้ยินกับตัวระดุดเองตรงนี้เป็นไงฮะเสียง เพิ่มเสียงได้จากตัวโทรศัพท์เลยนะฮะ
On the wall, who is the most powerful of them all?
ให้เสียงที่ดีมากนะฮะ เป็นไงฮะเสียง
If it's a fairy tale you're hoping for,
เยี่ยมใช่ไหม โย
prepare yourself for so much more.
โย มีเสียงเบสนะ ฮะตึบตึบออกมาด้วยนะฮะ
You will train, you will harden, you will become my huntsman. The mirror's power
นะอ่ะ
is the ultimate prize. In a war
คือเวลาเราจับเนี่ยรู้เลยว่ามีตึบตึบนะฮะเสียงมีเหมือนน่าจะมี sub ด้วยหรือเปล่านะมีซับวูเฟอร์อยู่นะฮะน่าจะมีนะฮะ
Prepare in love
หรือไม่มีอันนี้ไม่แน่ใจเพราะเราไม่ได้แกะมาดูนะฮะแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยโอเคมาก
find queen
นะฮะ
with twice the power. This world.
โอเคนะฮะนี่คือลำโพงของ Xiaomi นั่นเองนะสำหรับตัวนี้เนี่ยราคานะฮะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็ได้ ลำโพงสวยๆนะฮะหรูๆไปใช้นะฮะหนึ่งอันนะฮะและที่สำคัญที่สุดครับคุณเป็น Mi lover ฮะหรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นแฟนสาวกของ Xiaomi แล้วแล้วก็ณดุจคิดว่าน่าจะชอบไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วฮะอย่าลืมนะว่า เอ่อตอนที่เราซื้อมามันจะมีพลาสติกแกะอยู่นะฮะแปะไว้นะฮะให้ดึงออกก่อนนะฮะไม่งั้นเสียงมันจะแบบอู้อี้มากนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะและนี่คือลำโพง Xiaomi ฮะรีวิวกันแบบสั้นๆนะฮะ สามสี่ นาทีจบแล้วนะฮะไม่รู้จะรีวิวอะไรฮะลำโพงเอาเป็นว่าคุณภาพมันก็คือ work พอแล้วกันนะฮะคลิปหน้าฮะเราเจอกันแน่นอนฮะ Xiaomi Mi สี่ เอส ฮะตัวนี้ฮะ เราเนี่ยฮะได้เจอกันแน่นอนนะฮะสำหรับ Xiaomi Mi สี่ เอส นะฮะ สำหรับสาวกของ Xiaomi ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับ ROM หกสิบสี่ เลยทีเดียวนะฮะเอาละนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า Xiaomi Mi สี่ เอส กับ stepgeek Season สี่ แล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบาย